หลายๆ คนเจอปัญหาว่าฉีด BOTOX แล้วทำไมไม่เห็นผล วันนี้หมอตาลมีคำตอบมาให้ฟังกันค่ะ ข้อที่1นะคะ เพราะว่าโดสยานั้นนะไม่ถึงหรือเปล่า มันไม่มีหรอกคำว่าไม่จำกัด unit นะคะ การฉีด BOTOX ในแต่ละจุดจะมี unit ที่เหมาะสมที่ควรจะใช้เนาะ เพราะฉะนั้นในแต่ละจุดเช่นการฉีดริ้วรอยอย่างเงี้ยค่ะ จะใช้จำนวนทั้งหมดประมาณ 50 unit ถึง 60 unit การที่บอกว่าไม่จำกัด U ไม่มีจริงแน่นอนค่ะ ข้อที่2นะคะ คุณกำลังดื้อยาอยู่หรือเปล่า บางคนเข้าใจว่าฉีด BOTOX ต้องฉีดบ่อยๆ ทุก 2 เดือนต้องไปเติมแล้ว อันนี้เป็นความเข้าใจที่ผิดมาก การที่เราเติมบ่อยๆ มีโอกาสที่เสี่ยงดื้อยามากๆ หมอตาลจะแนะนำให้คนไข้ต้องเติมหลังจาก 3 เดือนขึ้นไปแล้วนะคะ ถ้าเราใช้แบรนด์เกาหลีนะคะ ก็จะอยู่ได้ประมาณ 4 เดือนเนาะ แต่ว่าถ้าเราเลือกใช้แบรนด์ฝั่งยุโรปตัวโบอังกฤษโบเยอรมันเนี่ยจะอยู่ได้อย่างยาวนานกว่านะคะ แล้วก็บริสุทธิ์กว่า ข้อที่ 3 นะคะ ฉีด BOTOX ไปเนี่ยถูกกล้ามเนื้อไหมเนาะ การที่เรารู้จักตำแหน่งของกล้ามเนื้อแต่ละจุดอะค่ะจะทำให้เราดีไซน์ออกมา แล้วทำให้ฉีด BOTOX ได้อย่างเห็นผล แล้วก็เป็นธรรมชาตินั่นเองค่ะ 3 เหตุผลหลักๆ อย่างนี้ ยังไงก็ลองสังเกตดูนะคะ ว่าเราเป็นกลุ่มไหนที่ทำให้เราอะไม่เห็นผลนั่นเองค่ะ